สวัสดีครับทุกคน อัปเดตเรื่องราวของลิซ่ากันนะครับ ในคลิปนี้เรามาเก็บตกความปังของลิซ่าที่ทำเอาไว้ในงานลูกโลกทองคำปี สองพันยี่สิบหก ที่ผ่านมากันดีกว่า ล่าสุดนี้นะครับมีการออกมาเปิดเผยของเว็บไซต์นะครับการจัดอันดับชื่อดังอีกหนึ่งเว็บไซต์เลย Via Risma เขาได้มีการจัดอันดับ ranking เกิดขึ้น ผู้ชนะรางวัลด้านการดึงดูดความสนใจในงาน Golden Globe สองพันยี่สิบหก แบรนด์หรูยอดนิยมตามจำนวนการร่วมงานงานประกาศลูกโลกทองคำและสิ่งที่แบรนด์ที่ได้รับอันดับที่ หนึ่ง นะทุกคนนั่นก็คือ JACQUEMUS นั่นเองกับการมีส่วนร่วมมากกว่า สามจุดแปด ล้านครั้ง กลายเป็นผู้นำด้านการมีส่วนร่วมของ Golden Globe สองพันยี่สิบหก ไปเลย ซึ่งแน่นอนอยู่แล้วนะครับว่าแบรนด์ JACQUEMUS นั้นได้รับ Engage นี้มาจากลิซ่าในการใส่ชุดของแบรนด์เข้าร่วมเดินพรมแดงในงานประกาศลูกโลกทองคำชุดสีดำที่ทุกคนบอกว่า โอ้ยน่าลึกลับน่าค้นหามาก เป็นความสวยที่น่าลึกลับที่สุด นอกจากนั้น JACQUEMUS นะครับกลายเป็นผู้ชนะอย่างชัดเจนเลยในด้านของการมีส่วนร่วม เน้นย้ำให้ถึงพลังที่เพิ่มมากขึ้น อิทธิพลที่ขับเคลื่อนโดยแฟนคลับบนพรมแดง และประสิทธิภาพทั้งหมดทั้งมวลนี้ได้มาจากลิซ่าและลิสามโนบาล ซึ่งมีฐานแฟนคลับที่เข้าถึงทั่วทั้งโลก และมีส่วนร่วมอย่างลึกซึ้ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในตลาดของเอเปกและการจัดอันดับทั้งหมดนี้นะครับจัดเก็บข้อมูลตั้งแต่วันที่ เก้า ถึงวันที่ สิบห้า มกราคมเลย JACQUEMUS นะครับคว้าอันดับที่ หนึ่ง ไป ส่วนอันดับที่ สอง นั่นจะเป็นของ Vivienne Westwood แล้วก็อันดับที่ สาม เป็น Archi Studio โคตรจะสุดยอดนับใส่แบรนด์ไหนเข้าร่วมงาน แบรนด์นั้นก็ได้ Engage ไปแตกแตนมาก ตอนนี้คือฉ่ำที่สุดเลย เข้าร่วมงานครั้งแรกยังไงให้ได้ Engage มามากขนาดนี้ ยังไม่พอนะครับ ล่าสุดแล้วคุณไซมอน French Fashion Designer แล้วก็เป็น Founder ของ JACQUEMUS ด้วยเขาได้มีการมาลง Story ไอ จี นะครับ ใส่อีโมติคอนรูปหัวใจน่าจะได้รับ feedback อย่างดีเลย ในการเข้าร่วมงานครั้งนี้ของลิซ่ากับการที่พาแบรนด์ JACQUEMUS นั้นเปิดการมองเห็นแบบทวีคูณ ความปังในฝั่งงานภาคอินเตอร์ไปแล้วมาฟังของประเทศไทยกันบ้างดีกว่านะครับ ทุกคนอย่างที่เรารู้ๆกันว่าล่าสุดนี้มีการเปิดเผยแล้วก็แชร์ออกมาเป็น Public เลยสำหรับโปสเตอร์ AmazingThailand x Lisa ถ่ายรูปที่ทุ่งดอกบัวสีแดงอุดรธานีนั่นเอง มีกระแสต่างๆมากมายนะครับ ทั้งบอกว่าภาพเชยบ้างละทั้งบอกว่าเออภาพนี้มันก็เหมือนกับเป็นงานราชการนั่นแหละ มีความราชการสูงต่างๆ มากมายเลยที่มีการพูดถึง แต่เหนือสิ่งอื่นใดนะครับ สิ่งที่ตามมานั่นก็คือ Impact ที่เกิดขึ้น ผู้คนที่อยู่ในละแวกนั้นบอกว่านักท่องเที่ยวเข้ามาแบบมหาศาล เข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัว เพราะการตามรอยรูปรูปเดียวจากลิซ่าและนอกจากนั้น ในวงของ Marketing หรือว่าภาพลักษณ์ branding ต่างๆ เขาก็ออกมาพูดถึงว่า เนี่ยจริง ๆ แล้วทททอ่ะเขาประสบความสำเร็จมากเลยนะ รูปรูปเดียวกลายเป็น word of mouth กลายเป็นฟรีโปรโมทไปเลยทางที่เขาไม่ต้องทำอะไรมากมายแค่โพสต์รูปของลิซ่า เผยแพร่ลงเป็นปกติเท่านั้นเลย ถึงแม้ว่ามันอาจจะไม่สวยเป๊ะตามที่ standard ของใครหลายๆ คนจนทำให้เกิดการพูดถึงเป็น topic ขึ้นมา เป็นประเด็นให้ต้องพูดถึงว่าเนี่ยถ้าหากว่าทำแบบนี้มันอาจจะดีกว่าทำแบบนี้มันอาจจะสวยกว่า จนทำให้เกิดการพูดถึงเป็นวงกว้างและกระจายออกไป และสิ่งที่ทำให้เกิดขึ้นต่อจากนั้นนั่นก็คือ การพยายาม search หารูปจริง ๆ ว่าเอ้า จริง ๆ แล้วรูปมันเป็นยังไงทำไมคนถึงเอาไป Gen เอ ไอ มากขนาดนี้ และกลายเป็นว่าเป็นการโปรโมทฟรีๆของททท และก็ลิซ่าไปในตัวเลยทั้งๆที่ไม่ต้องไปเสีย ad โปรโมทอะไรให้มันยุ่งยาก ยังไม่มีการเอาไปขึ้นจอบิลบอร์ดใดๆ เพียงแค่เป็น ad ออนไลน์ แต่ว่าสร้าง engage ได้มากขนาดนี้ เป็นการวางแผนที่ล้ำลึกแล้วก็ลึกซึ้งมาก ขอบอกเลยว่า ฉีกกฎทุกๆอย่างของจริง และยังเป็นการเปิดเผยว่านี่แหละคือตัวแทนของการท่องเที่ยวของจริงเลยนะลิซ่าไม่ต้องทำอะไรมากเลย แค่ถ่ายรูปอาจจะเป็น green screen แล้วเอามาให้ทีมกราฟิกนั้นตัดต่อลงไปในรูปอีกที ยังทำได้มากขนาดนี้ถ้าหากลิซ่าไปถ่ายใน location จริง ๆ ล่ะ จะ Impact และปังมากขนาดไหน เอาเป็นว่ายังไงก็ตามนะครับ ท้ายที่สุดแล้ว มันคือรูป final มันคือรูปที่ออกมา improve ทั้งฝ่ายของราชการเอง ฝ่าย AmazingThailand เองรวมไปถึงฝ่ายของ Lisa แล้วก็ We Are LLOUD รูปนี้คือรูปที่ได้รับการยืนยันแล้วว่าสามารถเผยแพร่ออกมาได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ลิลลี่ทำได้นั่นก็คือ ภูมิใจกับผลงานของเมนเราดีกว่า ไม่ต้องไป Gen เอ ไอ ไม่ต้องไปทำให้ระบบนั้นมันวุ่นวาย แทนที่เรานั้นจะเอาเวลามา engage มาเผยแพร่มาแชร์โมเมนต์ต่อของรูปแล้วก็งานจากลิซ่าแบบนั้นมันยังจะดีกว่า มันยังจะได้ประโยชน์ให้กับลิซ่าซะมากกว่านะทุกคน มารอดูรูปที่ สาม กันดีกว่าว่าทาง Amazing Thailand X Lisa เขาจะมาเปิดเผย location ไหนจะพาไปเที่ยวที่ไหนบ้าง แค่ทุ่งดอกบัวสีแดงจากอุดรธานีก็ได้รับ feedback เอาไว้เยอะเลย